Very good. Go ahead now. Good golly.
Let me see you better move when the beat drops.
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเริ่มเป็นเปลี่ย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 นด่วน ขอให้ไม่ติดแดงแล้วกันนะโอเคไปดูได้เลยจ้า นี่คือส่วนหนึ่งคลิปที่ติดแดงนะครับเชิญรับชมได้เลยจ้าเออนี่คือการฝึกพากย์นะครับเผื่อมีอะไรติดเตือนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับดูซิว่ามันจะยิ้มอยู่ไหม ข้าจะเปิดสงคราม อือหือยังไม่รู้อะไรเลยก็มาสิข้าไม่กลัวเจ้าอยู่แล้วข้าจะจัดหนักจัดเต็มและพิเศษใส่ไข่ให้เลยเตรียมตัวเอาไว้นะพวกเย็ดเค ได้ยินมาว่าขอแบบเบิ่มเบิ่มเลยสินะเดี๋ยวข้าจะจัดให้หมดเจ้าเองจัดมานี่ทั้งหมดเตรียมตัวรบ
เออรู้ไหมว่าวันนี้ฉันมีข่าวดีมาบอก
จัดมาดิวะแล้วเรื่องอะไรวะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าช่องเราใกล้ถึงหนึ่งร้อยซับแล้วนะ
นั่นมันพิเศษไปเลยเดี๋ยวก็จะเปิดหน้าด้วยล่ะ
เออแต่ฉันมีข่าวร้ายมาบอกนะ
เออเรื่องอะไรวะ
เออนายจำไอ้คลิปที่เราพากไปได้ไหมอันที่สุดๆใหม่ๆนะ
ไหนให้ดูหน่อยดิวะเออ เออแดงแดงเกินเลย
ฉันแก้ทุกวิธีทางแล้ว แต่มันไม่ได้จริงๆ
อือหือไอ้ยูทูบบ้า
ฉันต้องขอโทษนายแล้วกันนะ เดี๋ยวนายใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ไม่ต้องเปิดหน้าแม่งนะไอ้เหี้ย ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับบายจ้า
สินขอหาว่าบ่ให้กินเหล้าแต่ว่าข้อยอยากเมาจักสิเฮ็ดจังใดตั้งใจเต็มที่เข้าพรรษายามใดมันอดใจบ่ไหวก็เลยต้องไปกินเหล้าถ้าบ่เศร้าผลิตซุมเฮาก็กินอีกถ้าหากยังมีเหล้าซุมคอยบ่สั่งมา